วัดหนองตาแก้ว จังหวัดสุพรรณบุรี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีการจัดสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยย้อนยุค และมีประสบการณ์ค่อนข้างมาก สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยนะพบกับผมเหมือนเดิมนะภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์ใครยังไม่ได้กดติดตามนะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไป เวลาผมปล่อยคลิปวิดีโอนะครับ และใครนะที่อยากไปติดตามผมอีกหนึ่งช่องทาง นั่นก็คือ Facebook ส่วนตัวของผมนะ ชื่อเฟซว่าภูผาเพชรทอง สามารถไปกดเพิ่มเพื่อนหรือ inbox หรือโทรเข้าไปพูดคุยกันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการฝากประสบการณ์ทางด้านวัตถุมงคลนะแนะนำอะไรต่างๆนะสามารถเข้าไปพูดคุยปรึกษานะอะไรผมได้เลยนะครับนะในช่องทางนี้หนึ่งช่องทางนะครับและที่สำคัญเวลาสองทุ่มครึ่งของทุกวันจะมีไลฟ์สดจำหน่ายพระเครื่องเครื่องราง โดยผมเองภูผาเพชรทอง เป็นพระเครื่องเครื่องรางนะครับเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศแท้รับประกันสากล ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมจัดส่งฟรีให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยนะอย่าลืมไปติดตามแล้วกัน วันนี้ผมจะมาพูดถึงวัดหนองตาแก้ว ของดีวัดหนองตาแก้วอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งวัดนะครับที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก คือถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยในสมัยที่หลวงพ่อกวยพรรษาที่สิบเอ็ดเนี่ยท่านได้ไปจำพรรษาอยู่ที่นี่นะที่วัดหนองตาแก้วจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็มีเรื่องราวที่วัดนี้ก็คือเกี่ยวกับต้นสมอนะครับแล้วก็เกี่ยวกับบ่อน้ำ นะของวัดหนองตาแก้วนะถามว่าการจัดสร้างวัตถุมงคลในยุคของหลวงพ่อกวยมีไหมการจัดสร้างไว้ที่วัดหนองตาแก้วไม่มีแต่มีการจัดสร้างวัตถุมงคลย้อนยุคขึ้นมาของหลวงพ่อกวย สร้างรุ่นแรกที่วัดหนองตาแก้วในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับเป็นรุ่นแรกเลยสร้างพร้อมกับวัดโฆสิตารามที่เป็นรุ่นฉลองเรือนไทยนะที่เป็นพิธีปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่ที่วัดโฆสิตารามอีกหนึ่งรุ่นนะวันนี้ผมจะมาแนะนำรูปหล่อองค์บูชาหน้าตักสามนิ้วความสูงสี่นิ้วครึ่งนะเป็นเนื้อเรซินถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชาเป็นอย่างมาก หลายๆคนถามมาว่าอยากได้รูปหล่อองค์บูชาหลวงพ่อเหลือเกิน แต่ไปไม่ทันนะวัดโฆสิตารามหมดเกลี้ยงเลยนะวันนี้ผมก็เลยขอมาแนะนำนะเป็นวัดหนองตาแก้วละกันถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่น ปีเก่าปีลึกที่น่าบูชาเป็นอย่างมากหนึ่งแหละนะครับนะไซส์ไม่ใหญ่มากนะเป็นหน้าตักสามนิ้ว เราสามารถตั้งหิ้งเล็กๆให้กับหลวงพ่อได้ หรือเอาไปตั้งที่บริษัทสำนักงานหน้าร้านค้า หรือไปตั้งหน้ารถได้เลยนะไซส์หน้าตักสามนิ้วเดินทางไปไหนมาไหนจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะรุ่นนี้นะจัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามปลุกเสกพร้อมกับวัดโฆสิตารามในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามรุ่นฉลองเรือนไทยที่จะมีเกจิชื่อดังหลายท่านมาปลุกเสกนั่นก็คือหลวงพ่อรวยวัดตะโกหลวงพ่อเพียรวัดเกินกฐินหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอและยังมีอีกหลากหลายเกจิคณาจารย์ที่มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้ถือเป็นของดีอีกหนึ่งรุ่นที่ราคาไม่สูงมากและน่าบูชาเป็นอย่างมากนะครับนี่เลยหน้าตักสามนิ้วนะหลวงพ่อกวยชุตินทโลด้านหน้าเขาจะเขียนไปเลยและเขียนว่ารุ่นหนึ่งด้วยนะเป็นเนื้อเรซิน นะครับนะเป็นเนื้อเรซินนะใต้ก้นนะครับนะจะเป็นผ้ายันสีแดงแปะไว้และจะมีตาประทับสองจุดนะครับแบบนี้มีตาประทับสองจุดนะด้านหลังนะครับนะด้านหลังจะเขียนไว้เลยนะว่าวัดหนองตาแก้วจังหวัดสุพรรณบุรีมีรายละเอียดเขียนไว้ด้วยแล้วเขาทำพิมพ์ทรงค่อนข้างสวยงามนะครับนะสวยงามมากรายละเอียดชัดเจนมากนะครับนี่ขอถือว่าเป็นอีกหนึ่งของดีองค์บูชาที่น่าบูชาเป็นอย่างมากตอนนี้ยังซื้อขายกันในราคาไม่สูงมากนะครับอยู่หลักร้อยปลายหรือหลักพันต้นแค่นั้นเองนะครับแล้วแต่เราจังหวะนะที่เราจะไปได้ราคาประมาณไหนนะครับนะแต่สุดท้ายเราก็จะอยู่ราวๆประมาณนี้ในช่วงนี้นะครับนะขอบอกก่อนว่าในช่วงนี้นะนะครับนะช่วงเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะอยู่ในราคาประมาณนี้ร้อยปลายถึงประมาณพันต้นๆนะครับนะที่เห็นซื้อขายกันก็คือไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะแต่หลังจากนี้ไปแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาจะขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายไปยังไงนะก็แล้วแต่เอ่อเรื่องของอนาคตละกันนะครับแต่วันนี้มาแนะนำของดีอีกหนึ่งรุ่นนะพิธีดีนะพิมพ์สวยนะครับราคาไม่สูงนะครับนะเหมาะกับการบูชาเป็นอย่างมากนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เป็นการแนะนำวัตถุมงคลนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะอย่าลืมนะกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็อยากติดตามผมอีกหนึ่งช่องทางก็คือ Facebook ภูผาเพชรทองสามารถไปติดตามกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ